ตำบักถั่วสูตรอีสานบ้านเฮา นะครับ กินแล้วก็สิมีแฮมีแห้ง นะครับแรงดีบ่มีตกนะครับ อย่าลืมนะครับเด้อ ตำบักถั่วสูตรนี้สูตรแบบเบ็ดเสร็จนะครับ ใส่น้ำปลาชูรสบักพริก กระเทียมนะครับ บักนาวซ้ำนั่นนะครับ แล้วก็ปลาแดกบ้านเฮา นะครับ กินยามมื้อแลงนะครับ การเด็ดบักถั่วก็บ่ธรรมดาเด้ครับมันต้องมีเทคนิคการเด็ดครับมีอีสานบ้านเฮาก็เด็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ บิดเลยครับมันจังแซ่บครับตำบักถั่วจังหวะการตำพี่น้องเบิ่งนะครับ ในการตำตำบักถั่วต้องมีจังหวะเลยครับมันจังสิแซ่บ สูตรการตำบักถั่วครับพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อต้องตำให้ละเอียด นะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้อีสานบ้านเฮามาหาพี่หาน้องอีกแล้วครับผมมื้อนี้ สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งกับข้าวยามมื้อแลงที่อีสานบ้านเฮานำมาให้พี่ให้น้องเบิ่งยามมื้อแลงมื้อนี้มีบักถั่ว นะครับสิมาตำบักถั่วกินยามมื้อแลงให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะเป็นวิถีชีวิตของอีสานบ้านเฮาแล้วก็ อูปลาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับอูปลานะครับอีสานบ้านเฮาก็อูปลาเรียบร้อยที่จะกินกับตำบักถั่ว แล้วก็แจ่วครับเนี่ยแจ่วนะครับแจ่วบ้านๆนี่แหละครับตำก็เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นกับข้าวยามมื้อแลง นะครับซึ่งอีสานบ้านเฮาก็ สิมาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับอันนี้แหละครับเป็นชีวิตของคนอีสานอยู่ยามมื้อแลงเนาะ อุปกรณ์ก็มีแต่นี่แหละครับมีครก มีครกมีสากกินนะครับช่วงนี้ไปไสมาไสก็ยากลำบาก เฮาก็อยู่แต่บ้านนะครับอย่าไปไสโรคภัยไข้เจ็บมันหลายนะครับบ่ต้องไปไสละ กินข้าวอยู่บ้านอีสานบ้านเฮาก็สิมีอาหาร นะครับแบบบ้านๆให้พี่ให้น้องเบิ่งกินตำบักถั่ว กับ อูป่านี่ครับเบิ่งนี่ล่ะพี่น้องอูป่า เป็นตาแซ่บบ่ครับอูป่านะครับนี่ครับในกล่องนะครับเนาะ อูป่าเนาะครับนี่เพิ่งอูแล้วฮ้อนๆนะครับให้พี่ให้น้องเบิ่ง อ่ะเบิ่งเทื่อนึงครับแจ่วนะครับแจ่วก็ตำแล้วนะครับ นี่คือแจ่ว นะครับผม เป็นอาหารแบบบ้านๆนะครับ อันนี้คือบักถั่วนะครับนี่บักถั่ว ที่สิตำบักถั่วให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเป็นกับข้าวยามมื้อแลง ที่อีสานบ้านเฮาก็ มานำเสนอให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเป็น กับข้าวของ คนอีสานของเฮานะครับหรือว่าทั่วทุกภาคก็กินได้นะครับกินได้กันเบิดนะครับพี่น้องนะครับเนาะ เป็นอาหารแล้วก็มีครกนะครับครกบอกไปบอกมาเด้ครับพี่น้องมีครกนำ มีดก็มีครับนะครับมีดก็มีเอาไว้ปาดบักนาวนะครับสิตำบักถั่วให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ หลังจากที่เฮา ฉายหนังให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเนาะฉายหนังจอเล็กก็ฉายไปแล้วนะครับแล่นวาวก็แล่นไปแล้วนะครับ ล่องตึกแหก็ตึกแหไปแล้วนะครับเที่ยวนี้ มาตำบักถั่วให้พี่ให้น้องเบิ่ง แล้วก็ อูป่าอูแล้วนะครับให้พี่ให้น้องเบิ่ง นะครับเชิญพี่เชิญน้องเบิ่งได้ละครับผม นะครับ อ่ะนะครับในในการตำบักถั่ว มันก็มีหลายอย่างเนาะครับเนาะในในกรรมวิธีในการตำบักถั่ว ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ นะเดี๋ยวเขาจะตำบักถั่ว ตำแบบง่ายๆครับ พี่น้อง อันนี้คือพริกเนาะครับเนาะนี่แหละพริก ที่ใส่ในการตำบักถั่ว ตำง่ายๆให้พี่ให้น้องเบิ่งบางพี่ก็ อันกินเผ็ดจักหน่อยครับ คิดแบบรวดเร็วครับในการตำบักถั่วเนาะครับเนาะ การเด็ดบักถั่วก็บ่ธรรมดาเด้ครับมันต้องมีเทคนิคการเด็ดครับมีอีสานบ้านเฮาก็เด็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ บิดเลยครับมันจังแซ่บครับตำบักถั่ว นะครับ จังหวะการตำพี่น้องเบิ่งนะครับในการตำตำบักถั่วต้องมีจังหวะเลยครับมันจังสิแซ่บ สูตรการตำบักถั่วครับพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อต้องตำให้ละเอียด นะครับผม สูตรนี้เป็นสูตรอีสานบ้านเฮาที่จะตำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน ปลาแดกกับปลาแดกบ้านๆครับพี่น้อง ช้อนก่อน ครับใส่ซ้ำนี่ก็พอครับ โอ้เป็นตะนัวแห้งครับ ปลาแดกแล้วนะครับ นั่นเห็นบ่ครับ ชูรสครับ ใส่จักหน่อยให้มัน อ่า ให้มันรสชาติแบบแซ่บๆครับ ครับพี่น้อง น้ำปลา เอาแบบนัวๆครับ เดี๋ยวครับไปเอาบักนาวก่อนครับพี่น้องมาเลยครับ ครับพี่น้องครับบักนาวครับ ใส่จักหน่อย เป็นตาแซ่บเลยครับ สูตรตำบักถั่วที่แซ่บครับบักนาวเอาใส่น้ำครับพี่น้องปั๊บเนี่ยเห็นบ่ น้ำปลาก็ใส่แล้วครับเนาะชูรสก็ใส่แล้วบักนาวครับเอาง่ายๆครับตำบักถั่วสูตรอีสานบ้านเฮา อ่ะเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวลองชิม บ่คันนัวครับพี่น้องเดี๋ยว ใส่น้ำปลาจักหน่อย โอ้หล่นลงไปแล้วครับเป็นตาแซ่บเด้นี่ เบิ่งรสชาติจะเป็นยังไงครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องตำบักถั่วสูตรอีสานบ้านเฮาครับนะครับผมครับเรียบร้อยแล้วครับตำบักถั่วเยี่ยมเหมือแรงนะครับอีสานบ้านเฮาก็มานำเสนอให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับกับข้าวยามมื้อแลงบ่ว่าจะเป็นตำบักถั่ว อูป่านะครับอูป่านะครับแล้วก็แจ่ว นะครับ นะครับให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะกับข้าวยามมื้อแลงของอีสานบ้านเฮา เป็นตาแซ่บขนาดใดนะครับอย่าลืมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกับอีสานบ้านเฮาในเด้อครับเด้อเพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆคลิปมันม่วนๆให้พี่ให้น้องเบิ่ง สำหรับคลิปนี้อีสานบ้านเฮา ขอขอบคุณและสวัสดีครับ นะครับตำบักถั่วเรียบร้อยแล้วครับ ตำบักถั่วสูตรอีสานบ้านเฮา นะครับกินแล้วก็สิมีแฮมีแห้ง นะครับแรงดีบ่มีตกนะครับอย่าลืมนะครับเด้อ ตำบักถั่วสูตรนี้สูตรแบบเบ็ดเสร็จนะครับใส่น้ำปลาชูรสบักพริก กระเทียมนะครับบักนาวซ้ำนั่นนะครับแล้วก็ปลาแดกบ้านเฮา นะครับกินยามมื้อแลงนะครับ ในช่วงที่เฮาไปไสมาไสบ่ได้ นะครับ ตำบักถั่วสูตรอีสานบ้านเฮา แล้วก็ บักนาวสูตรอีสานบ้านเฮา สาก ครกสูตรอีสานบ้านเฮา แล้วก็ อูปลาเป็นตาแซ่บครับพี่น้องสูตรอีสานบ้านเฮา อย่าลืมเด้อครับเด้ออ่ากดไลค์กดติดตามนะครับเด้อเป็นกำลังใจให้กับอีสานบ้านเฮานะครับสินำเรื่องเล่าวต่างๆ นะครับบ่ว่าจะเป็นเรื่องหนัง จอเล็กนะครับเรื่องการแล่นว่าววิถีชีวิตของอีสานบ้านเฮาวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮา มาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับคลิปนี้อ่ะ ลาแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ